เริ่มแรกของการทำพิซซ่าโดยหลักแล้วคือเริ่มจากความชอบก่อนเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่ามาก ช่วงโควิดได้ไปเที่ยวสิงคโปร์ แล้วพอดีไปเห็นรถ truck food ของฝรั่งคันเล็กๆ เราก็เลยอยากลองกินดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เราก็ไปกิน พอไปกินแล้วเรารู้สึกประทับใจ พอกลับมาจากสิงคโปร์ เราก็เลย หาเชฟที่เขา มีแฟรนไชส์ด้วย มีวิธีการทำพิซซ่าด้วย เราก็เลยไปเรียนกับเขา ต้องให้เครดิตของ ทางไทเกอร์พิซซ่าท่าใหม่ หลังจากที่เราไปเรียนทำพิซซ่ากับกับแบรนด์ไทเกอร์แล้ว แล้วเราก็มาลองทำกินทุกวัน ลองทำ ลองทำ กิน ลองทำ แล้วก็กิน จนกว่าจะได้ เราถึงมั่นใจว่า มันลงตัว เราก็เลยมาเปิดร้านเป็นไทเกอร์พิซซ่า หรืออีกชื่อหนึ่งคือพริกพิซซ่าเตาถ่านบ้านสวนค่ะ วิธีการทำของเราคือเราจะใช้แป้งสดแป้งโฮมเมด อุณหภูมิของไฟก็จะอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ หน้าของพิซซ่าแต่ละหน้าด้วย อุณหภูมิจะไม่เหมือนกันทุกอย่างต้องใช้ความชำนาญอย่างเดียว ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกจนกว่าจะมาเป็นพิซซ่าหนึ่งแผ่น มันมีกิมมิคหลายๆอย่าง องค์ประกอบหลายๆอย่าง ทางร้านเราจะมีพิซซ่าขนาด แปด ชิ้นเป็นขนาดไซส์ L นะคะ ขนาด สิบถึงสิบสอง นิ้วค่ะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยว่าจะชอบกินหน้าแบบไหน เพิ่มท็อปปิ้งได้ เพิ่มชีสได้ ใส่อะไรไม่ใส่อะไร เพิ่มอะไรไม่เพิ่มอะไร แม่ค้าจัดให้ได้ทุกอย่างค่ะ คนหนองคายและนักท่องเที่ยวที่อยากลองกินพิซซ่าแท้ๆ สไตล์อิตาลีที่อบจากเตาฟืน ให้ให้มาลองลองลองทานอยู่ที่ลานพระธาตุหล้าหนองนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ จนถึง สามทุ่มค่ะ ขอเชิญชวน หรือใครอยากสนใจแฟรนไชส์อยากเรียนการทำพิซซ่า อยากเรียนรู้มาคุยกับแม่ค้าได้ แม่ค้ามีรับสอน มีบริการและเปิดแฟรนไชส์ค่ะ ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า สี่ เก้า สาม เจ็ด ค่ะ พริกพิซซ่าเตาถ่านบ้านสวนแอดอุดร ทานหน่อยอร่อยแน่ รอคุณอยู่นะคะ
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ